ทำงานมีมีฝีมือไพ่ว่างั้นนะสามวันนี้
แต่ยากแต่เหนื่อยนะคะ ชื่อนนท์ครับ ผมจะมีเนื้อคู่เนื้อคู่ไหมครับ
คือผมดูว่าจะมีคนมาคุยกับคุณไหมมีครับ เด็กกว่าครับ
อายุน้อยกว่า
ไหนชื่ออะไรสองคนนี้ กลโชคลาภ
กัน
กันโชคลาภมีอยู่ พอมีอยู่นะกันนะโชคลาภแล้วก็ชื่ออะไร
นลินทร์
นลิน
ดวงหนูทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวถึงจะดีและรวยคะ
คืออันนี้ต้องไปดูส่วนตัวครับอันนี้ละเอียดครับ
อันนี้ละเอียดจังเลยนะ
อันนี้ต้องดูหกใบครับ ดูแบบ Celtic Cross ครับ ซึ่งดูข้างหน้านี้ไม่ได้ครับ อันนี้จริงๆนะ
เอามามีคนตรงตรงนี้แล้ว เฟื่องฟ้ายี่สิบหก การงานหนูจะได้ทำงานเร็วๆนี้ไหมคะ
มีโอกาสได้ทำงานนะครับ อ่ะ คุณชื่ออะไรนางสิบหก
ชมพู่ควรคบกับแฟนคนปัจจุบันต่อไหม หรือพอแค่นี้คะ
คือเรากำหนดอะไรให้ไม่ได้ แต่บอกว่าดีหรือไม่ดี ไพ่บอกว่าดีครับ คุณคุณ
เขาเปย์คุณนี่
คุณนางผมเดี๋ยวผมตอบให้คุณนะ
คุณชมพู่นะ
คุณนางสิบหก